วันนี้ก็เดี๋ยวพาไปอัปเดตตลาดสัตว์เลี้ยงที่สวนจตุจักรนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนกก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูปลา ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยอาจจะดูได้ไม่ค่อยทั่วนะครับ เพราะว่าฝนเหมือนจะตกอยู่เหมือนกัน ก็เริ่มตั้งแต่เดินซอยข้าง ที่เข้ามาตลาดปลาโซนด้านในครับ วันนี้เงียบกว่าเมื่อวันพุธเยอะครับ แนะนำมาวันพุธ ดีกว่าคนเยอะมาก วันนี้เงียบเลย คนไม่ค่อยมีเลยครับวันนี้เงียบเลย เข้ามาที่ร้านเดิมเลยครับ นกหงส์หยก ไก่ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนกอะไรเท่าไหร่ใครรู้ก็คอมเมนต์ให้ด้วยครับกำลังพยายามศึกษาอยู่ ไก่ นี้ตัวเหลืองเลยครับ ข้างๆนกจะเป็นกระต่ายนะครับกระต่ายแคระ ND ตัวละ250เดี๋ยวไปดูร้านอื่นต่อกัน ร้านนี้ก็ นกกับไก่เยอะมากเลยนะครับ ถัดมาข้างๆเขาจะขายกรงนกกรงกระต่ายครับ มีหลายไซส์เลยกรงนก แต่100 กว่าบาทยันเป็นพันนะครับ นี่ก็ขายพวกเกี่ยวกับนก อาหารนก มีทุกอย่างครับ อาหารนกแบ่งขาย กรงนก มีหมด
อ้าวก็บอกว่าฝุ่นทดลอง
นกหลากสีเลยครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่านกอะไรบ้างใครรู้บอกช่วยบอกด้วยเหมือนเดิม อัปเดตให้ดูทุกวัน
อ้าวก็จะต้องเจาะเรื่อยๆเรื่อยๆ
รู้แต่ข้างล่างเนี่ยนกเขา
เป็นปี ต้องทำอย่างเงี้ยปีกว่า เป็นปี
ร้าน เจ๊เล็กขายนก รับซื้อนกทุกชนิดครับ ลองมาดูกัน เจ๊เล็ก นก ก็มีตั้งแต่ขายปลีกและขายส่งนะครับร้านเจ๊เล็กขายนก ผมไม่รู้เหมือนกันนกอะไรแต่ถ่ายให้ดูใครรู้คอมเมนต์ให้ด้วยครับกลัวพูดไปแล้วผิดพลาด มีตัวใหญ่ด้วยครับ เจ๊เล็กขายนกนะครับร้านนี้ร้านเจ๊เล็กขายนก มีตู้ฟักไข่ด้วย วันนี้ค่อนข้างเงียบครับเพราะว่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วย ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ถัดมาอีกร้านนะครับ อันนี้ก็นกเยอะมาก นก ที่นี้ร้านชื่ออะไรครับ
ครับพี่
ร้านชื่ออะไรครับพี่
ร้านน้ำครับผม
มีร้านน้ำนะครับลองมาดูกัน ขายนก อาหารนกก็มี นกหลายแบบเลย เปิดทุกวันครับร้านนี้ผมเดินมาเห็นบ่อยอยู่ ก็อาหารก็มีทุกอย่าง
ข้างในด้วยครับมันเป็นอาหาร
อาหารก็มีข้างในก็มี ก็ลองมาดูกันนะครับที่ตลาดนกสวนจตุจักรครับ
ใช่อาหารมีทุกรุ่นแล้วก็ เป็นพวกยา
ยาก็มีเหมือนกันที่
อย่างพวกยาวิตามินของเล่นของวัด มีทุกอย่างครับอุปกรณ์ทั้งอุปกรณ์นก
มีทุกอย่างเกี่ยวกับนกเลยดีกว่าครับร้านนี้
ได้ครับ
ก็ลองมาดูกันนะครับเปิดทุกวันครับ
ครับ
นี่ก็เจ๊เล็กขายนกเหมือนกันครับอันนี้อีกสาขาหนึ่ง
เจ๊เล็กใจดี
เจ๊เล็ก มีสารพัดนกเลยครับ นกสวยมาก เจ๊แกบอกมีขายทั้งปลีกและส่งนะครับลองมาดูกัน
เจ๊ คุณพี่เอาอะไรมาเร็ว
ร้านเจ๊เล็กมีทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับนก กรง นี่เดี๋ยวขอเจ๊เล็กเข้าไปถ่ายข้างในครับ มีทุกแบบเลย
ไปไหมไปอยู่ด้วยกันไหมไปไหม ไม่ได้สัตว์ปอดจะตรงเลยไหม
มีทั้งนกเล็กนกใหญ่มีหมดนะครับอุปกรณ์นกยาอาหาร ของเล่น ลองแวะมาดูครับเจ๊เล็กขายนกอยู่ตรงโซน ตลาดสัตว์จตุจักรครับ นี่ก็มีด้วย ถัดมาร้านนี้จะขายพวกกรงนะครับ แก้วฟ้ากรงนก อุปกรณ์นกอาหารนก ทุกอย่างครับ นี่ร้าน ปอ จตุจักรของเล่นปีกส่งครับ ก็ขายเกี่ยวกับนกเหมือนกัน มีทุกอย่าง ร้านนี้ก็จะไปทางไก่ไก่แจ้ไก่ซิลกี้อเมริกาไก่ยักษ์บะอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกเหมือนกัน ก็มีทุกนกครับลองมาดู ถัดมาร้าน เก๋เพชรช็อป Sugar Glider ครับวันนี้จะเป็น Sugar Glider ก็ขายเกี่ยวกับนกหมดเอ้ย นกก็มีสัตว์อื่นก็มีครับ ลองมาดูกัน นี่ร้าน เจ๊หนึ่ง เจ๊หนึ่งก็ขายนกเหมือนกันครับ เจ๊หนึ่งก็ขายนก เจ๊หนึ่ง ก็ลองแวะมาดูกันนะครับร้านเจ๊หนึ่งก็ นกเยอะเหมือนกัน หลัง JJ มอครับร้านเจ๊หนึ่ง Paradise Bird ครับร้านนี้ขายพวกกรงนก มีกรงนกทุกแบบเลย ก็ลองมาดูกันนะครับ Paradise Bird อยู่ตรงหลัง JJ ถัดมาอีกร้านก็ Paradise Bird อีกเหมือนกันครับ มีสองฝั่งก็ ขายทุกอย่างเกี่ยวกับนกเลยครับอาหารกรงยารักษา มีหมด เปิดทุกวันเหมือนกันครับ โอ้ตรงนี้ก็เป็นของร้าน Paradise Bird หมดเลย ตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ ไปจนถึงตรงนี้ ถึงสุดนู่นเลยนะครับหลังรถกระบะของ Paradise Bird หมดเลยครับ มาดูตรงนี้บ้าง ตรงนี้จะเป็นร้านเนยนะครับก็ ขายอาหารนกเหมือนกันของเล่นของนก ยาทุกอย่างเกี่ยวกับนกมีหมดนะครับ ร้าน เนยจตุจักรครับ ก็มีนก มีทั้งนกและกรงทุกอย่างเกี่ยวกับนกดีกว่าครับร้านเนย หลัง JJ เปิดทุกวันลองมาดูครับ เดี๋ยวเดินตามซอกไปดูครับนกน่าจะไม่มีแล้วเปิดน้อยมากครับวันนี้นกไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็หมดแล้วนะครับนกไม่มีแล้วก็วันนี้ก็พาดูตรงโซนนกหมดแล้วนะครับวันพฤหัสฝนจะตกด้วยคนก็เลยไม่ค่อยมีแล้วก็ร้านนก ปิดไปเยอะเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวไปดูปลากันครับเดี๋ยวไปดูปลาเป็นตอนหน้าก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูปลาตอนหน้ากันครับ